ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อณัชชาวีโกศลพิสิทธิ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อณัชชา หรือว่าที่ทุกคนรู้จักก็คือดูปากณัชชานะคะ
Hello 你好 พบกันเช่นเคยกับณัชชาลูกสาวพี่รักนี่ Asia Connect ดูบังชานะคะ Asia Connect ทวนอีกรอบนะคะ Asia Connect
ตอนนี้ก็อายุ สิบสอง ปี เรียนอยู่ที่โรงเรียน ไอ เอส พี ค่ะ เอ่อ ตอนนี้นะคะ พูดได้หลักๆเลยก็คือ สาม ภาษาค่ะ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาจีน ทุกคนอาจจะถามว่าอีกสองภาษาหายไปไหนที่ณัชชาพูดได้ ก็คือณัชชาเนี่ยเอาเวลาที่ณัชชาใช้เรียนสองภาษานั้นนะคะ
ค่ะ
เอามาใช้ เอิ่ม เรียนอย่างอื่น เช่นการโต้วาที ซึ่งณัชชาคิดว่า
อืม
เอิ่ม ก็เป็น skill ที่สำคัญมากเลยค่ะ ณัชชาคิดว่านะคะ เป็นความสนใจของณัชชาเอง คือ
อืม
ณัชชาเนี่ยเป็นคนที่อยากเรียนรู้ภาษาต่างๆอยู่แล้ว เพราะว่าเหมือนในโลกใบนี้เนี่ยค่ะ เรามีหลายๆประเทศเลย ซึ่งพอณัชชาไปเที่ยวเนี่ยนะคะ ณัชชาก็จะไม่เข้าใจเลยว่าเขาพูดอะไรกันบ้าง ก็เลยสงสัยสงสัยนะคะว่าถ้าเราพูดได้เนี่ยมันจะดีไหม แล้วถ้าเราเรียนไปเนี่ยเราจะได้อะไร ณัชชาก็คิดไปแล้วก็เริ่มเรียนภาษาเลยค่ะ แล้วพอณัชชามีความสนใจนะคะ หรือว่ามีความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องภาษาเนี่ย จะทำให้ณัชชาตั้งใจเรียนมากขึ้น แล้วก็ทำให้ณัชชา เอิ่ม เรียนได้เยอะขึ้นค่ะ เอิ่ม น่าจะอายุ สี่ห้า ขวบนี่นะคะ ก็คือตอนเริ่มทำรายการใหม่ๆนี่ค่ะ
อืม อืมเก่งอ่ะ
แต่ถ้าคิดถึงภาษาแบบรวมๆเลยนะคะ ณัชชา
ค่ะ
สนใจภาษาเทคโนโลยีค่ะ หรือว่าภาษา coding ค่ะ เพราะว่าณัชชารู้สึกว่าภาษาเทคโนโลยีเนี่ยเราจะใช้ในอนาคตเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้โลกก็พัฒนาไปเรื่อยๆ
อืม
เรื่องเทคโนโลยี แล้วถ้าเรารู้จักภาษาเทคโนโลยีเนี่ยนะคะ ในอนาคตณัชชาก็สามารถปรับตัวได้ง่ายขึ้นค่ะ เป็นแบบ coding อะค่ะ เป็น เอ่อ Python เอ่อ หรือว่าเป็นแบบภาษา programming อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อแพลนไว้
ณัชชาก็เริ่มแบบเริ่ม basic อะค่ะคือ
อ๋อ
เอิ่ม ภาษา programming เนี่ยนะคะ เขาก็จะมีแบบตัวเลขเยอะ เพราะว่ามันคือตัวเลขฐานหนึ่ง ฐานสิบ แล้วก็ เอิ่ม ฐานแบบตัวเลขฐานเยอะอะค่ะ ซึ่งณัชชาคิดว่าถ้าณัชชาเนี่ยเรียนเลขได้ เอิ่ม ให้แบบดีกว่านี้ ณัชชาสามารถเข้าใจภาษา programming นี้ได้เร็วขึ้น ซึ่งเราก็ต้องแบบเรียนให้เยอะขึ้นค่ะ
ค่ะ
ณัชชาเนี่ยเป็นคนที่ชอบหาโอกาสให้ตัวเอง เอิ่มได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น เอิ่ม ภาษาใหม่หรือว่าเป็นแบบการโต้วาทีค่ะ ส่วนที่โรงเรียนนะคะ ณัชชาก็ได้เรียนเป็น core subjects อยู่แล้ว หรือว่าเป็นวิชาเช่นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทย แล้วก็มี เอิ่ม เลขวิทย์ แล้วก็วิชาสังคมศึกษาค่ะ ณัชชาได้ทำแบบบริจาคให้เด็กป่วยมาตั้งแต่เด็กๆเลยก็คืออย่างแรกที่ณัชชาทำเนี่ยค่ะแบบเบสิกมากเลยก็คือบริจาคผมให้กับเด็กผู้หญิงที่เอ่อเป็นโรคมะเร็งนะคะณัชชารู้สึกว่าเขาก็ควรมีความสุขแบบของเขาบ้างซึ่งก็เลยบริจาคผมให้ตอนโตขึ้นมาแล้วณัชชาก็เลยเริ่มเอาน้องเข้ามาช่วยกันบริจาคนะคะแล้วก็นำความสามารถเอ่อในการเรียนรู้ของเราเนี่ยไปแลกกับเงินเพื่อเอาไปบริจาคให้มูลนิธิโรงพยาบาลเด็กค่ะวันนั้นนะคะณัชชากับน้องๆเนี่ยได้ไปเชิดสิงโตที่ตลาดเพื่อให้คนที่แบบเดินผ่านเนี่ยนะคะก็ทำบุญช่วยกันทำบุญแล้วก็เอิ่มบริจาคเงินให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กค่ะแล้วตอนโตเนี่ยนะคะณัชชาก็เริ่มคิดว่าเนี่ยณัชชาจะทำยังไงเพื่อให้
อืม
benefit ทั้งสองด้านเลยหรือว่าแบบได้รับผลประโยชน์ทั้งสองด้านนั่นก็คือผู้ให้และผู้รับใช่ไหมคะผู้รับเนี่ยเขาก็ได้ผลประโยชน์อยู่แล้วนั่นก็คือเขาจะได้แบบรับชีวิตต่อไปหรือว่าเขาจะเด็กป่วยเนี่ยนะคะที่ณัชชาบริจาคให้เนี่ยเขาก็จะได้มีชีวิตต่อไปนั่นก็คือเป็น benefit ของเขาแต่ว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้ผู้ให้เนี่ยนะคะเป็นผู้ที่บริจาคเงินให้เนี่ยเขาสามารถมีประโยชน์ได้ด้วยณัชชาก็เลยคิดว่าเนี่ยเพราะว่าณัชชาสอนภาษาอังกฤษได้
ค่ะ
แล้วณัชชาคิดว่าณัชชาเนี่ยก็สามารถทำกิจกรรมกับเพื่อนๆได้เพื่อให้เขามีความสุขและเรียนรู้ได้พร้อมๆกันณัชชาก็เลยเปิดคอร์ส Chance นั่นเองค่ะก็คือให้ทุกคนเนี่ยนะคะมาร่วมกันทำโปรเจกต์หรือทำกิจกรรมใช้ภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกันนะคะก็จะฝึกการพูดแล้วก็การฟังเพื่อให้เขาเนี่ยนะคะได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยแล้วเขาก็จะได้ทำกิจกรรมด้วยค่ะตอนนี้เนี่ยนะคะเราก็มี age group สาม age group นะคะก็คืออายุ ห้าถึงเจ็ด เอ่อเป็นเด็กเล็กนะคะแล้วก็มีเด็กอายุกลางๆก็คือ แปดถึงสิบ แล้วก็มี สิบเอ็ดถึงสิบสาม ค่ะ
อืม
เป้าหมายของโครงการนี้นี่นะคะก็คือการเปิดโอกาสค่ะอย่างแรกเลยนะคะเป็นการเปิดโอกาสการเรียนรู้ให้แบบไม่มีขีดจำกัดนะคะสำหรับเด็กๆวัย ห้าถึงสิบสาม เลยนะคะเราจะเปิดโอกาสการเรียนรู้เป็นภาษาอังกฤษเฉพาะตอนนี้เฉพาะภาษาอังกฤษก่อนนะคะแต่ว่าต่อไปเราอาจจะเปิดคอร์สอีกเช่นเอ่อคอร์ส art ถ้าใครสนใจหรือว่าเป็นคอร์สเป็น life skill ค่ะที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ในอนาคตค่ะแต่ตอนนี้นะคะเราก็จะโฟกัสเรื่องภาษาอังกฤษก่อนอย่างที่สองเลยนะคะเราจะเปิดโอกาสเอ่อการเป็นผู้ให้ค่ะแล้วเราจะส่งต่อลมหายใจถ้าถามว่าส่งต่อลมหายใจเนี่ยมันแปลว่าอะไรนะคะมันก็แปลว่าเพราะว่าเราเนี่ยเราจะทำบุญหรือว่าเราจะบริจาคให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กเพื่อที่เขาเนี่ยจะเอาเงินที่เราบริจาคให้เขาไป ช่วยชีวิตเด็กได้หรือว่าไปต่อลมหายใจให้เด็กที่ป่วยได้ค่ะ
ค่ะพูดดัง
เราเนี่ยนะคะอยากสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันนั่นก็คือเด็กที่เป็นผู้ให้เนี่ยนะคะเขาจะจะเขาก็จะเรียนได้ว่าเนี่ยการเป็นผู้ให้เนี่ยมันรู้สึกดีเพราะว่าเราเนี่ยกำลังช่วยสังคมของเราให้พัฒนายิ่งขึ้นค่ะณัชชาคิดว่าในสถานการณ์โควิดเนี่ยเราก็มีเวลาว่างมากขึ้นซึ่งณัชชาเนี่ยใช้เวลานี้มาทำโครงการอย่างแรกเลยอย่างที่สองนี่นะคะณัชชาใช้เวลานี้เพื่อเอิ่มเรียนเยอะขึ้นแล้วก็พัฒนาตนเองให้มากขึ้นค่ะและอย่างที่สามเลยนะคะใช้เวลากับครอบครัวค่ะเพราะว่าณัชชาคิดว่าการใช้เวลากับครอบครัวเนี่ยมันสำคัญมากเลยเพราะว่าจริงเพราะแบบถ้าเราอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยเราก็จะได้ใช้เวลากับเพื่อนๆแต่พออยู่บ้านเราก็มีครอบครัวซึ่งทำให้เอิ่มครอบครัวเราเนี่ยแบบบอนด์ให้แบบสนิทกันมากขึ้นค่ะ
อืม
ที่ณัชชาทำได้ในการเป็นพี่นี่นะคะก็คือการเซตเป็น role model ค่ะหรือว่าเป็นเอ่อเป็นตัวอย่างให้น้องค่ะก็คือณัชชาเนี่ยนะคะอยากเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องเพราะว่าถ้าน้องเนี่ยเห็นว่าโอ๊ยพี่ทำได้แบบนี้พี่ทำแบบนี้ได้เราอยากทำบ้างซึ่งแค่ณัชชาเนี่ยมีความรับผิดชอบณัชชามีวินัยแล้วณัชชาทำแบบเรียนได้ดีนะคะน้องก็จะทำตามแล้วน้องก็จะคิดว่าเนี่ยเราควรจะเป็นเหมือนพี่แล้วพ่อแม่ก็จะภูมิใจพี่ก็จะภูมิใจทางบ้านก็จะมีความสุขค่ะ
แบบอ๋อ โอเค
ก็ณัชชารู้สึกว่าอันนี้เป็นแค่เป็นแค่แบบจุดเริ่มต้นค่ะเพราะว่า
อืม
ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำโครงการให้แบบใหญ่ขนาดนั้นซึ่งต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่เห็นณัชชาเป็นเด็กเก่งแบบนี้แต่ก็ณัชชารู้สึกว่ามันไม่ได้มีแค่ณัชชาคนเดียวที่แบบพัฒนาเด็กๆในประเทศขนาดนี้เพราะว่าณัชชารู้สึกว่าในประเทศไทยเนี่ยนะคะเราเนี่ยสามารถทุกคนเลยค่ะสามารถพัฒนาได้มากขึ้นแล้วถ้าเราพัฒนาไปพร้อมๆกันเนี่ยนะคะเพราะว่าเด็กในปัจจุบันเนี่ยนะคะเป็นอนาคตของประเทศซึ่งถ้าเราฝึกฝนให้เด็กพวกนี้มี life skill หรือว่าเอิ่มเป็น soft skill เนี่ยนะคะในอนาคตเนี่ยประเทศไทยเราก็จะพัฒนาขึ้นไปด้วยค่ะ